สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดช็อกเจ้าของร้านซีฟู้ดชื่อดังย่านประชาชื่นเสียชีวิตภายในห้องนอนเมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาวันที่สี่มีนาคมร้อยตำรวจเอกจิรวัฒน์จันทโรจน์รองสารวัตรสอบสวนสน.ประชาชื่นรับแจ้งเหตุมีชายใช้อาวุธปืนยิงตัวตายภายในร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดถนนประชาชื่นแขวงวงสว่างเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครจึงรุดตรวจสอบพร้อมประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์แปดคูหาสูงสี่ชั้นตั้งอยู่เลขที่ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ทับสาม บริเวณชั้นล่างเปิดเป็นร้านอาหารชื่อร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดที่บริเวณห้องพักชั้นสี่พบร่างผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายสุรศักดิ์เอี่ยมผ่องใสอายุหกสิบห้าปีสภาพสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำนอนหงายเสียชีวิตบริเวณขมับด้านขวามีบาดแผลรูกระสุนปืนหนึ่งนัดใกล้กันพบอาวุธปืนตกแบบลูกโม่ขนาดจุดสามแปดมมตกอยู่บริเวณปลายเท้าห่างจากศพประมาณหนึ่งเมตรเจ้าหน้าที่จึงบันทึกเก็บรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุจากการสอบถามพนักงานของร้านดังกล่าวให้การว่าผู้ตายเป็นสามีของนางนิพาพรซื่อสัตย์หรือเจ๊ไข่เจ้าของร้านอาหารดังกล่าวก่อนเกิดเหตุผู้ตายขึ้นไปที่ชั้นสี่ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่สามมีนาคมจึงเป็นเวลาปกติที่ผู้ตายจะขึ้นไปในเวลานี้ของทุกวันเพื่อดื่มกินก่อนเขานอนเมื่อร้านปิดเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาเจ๊ไข่จะปิดร้านตามขึ้นไปและร่วมนั่งดื่มกินพนักงานร้านกล่าวอีกว่าขณะเจ๊ไข่เข้าห้องน้ำอยู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเมื่อวิ่งออกมาดูก็พบว่านายสุรศักดิ์ใช้อาวุธปืนยิงตัวเองแล้วจึงโทรเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยและอาสากู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือขณะเกิดเหตุมีคนอยู่ในอาคารทั้งหมดเพียงสี่คนคือนายสุรศักดิ์เจ๊ไข่และพนักงานหญิงอีกสองคนส่วนสาเหตุทางครอบครัวยังไม่ระบุว่ามาจากสาเหตุใดเพราะยอดขายของทางร้านก็ยังปกติดีไม่น่าจะใช่ความเครียดจากเรื่องธุรกิจมีเพียงข้อสงสัยที่ทางครอบครัวเห็นว่าผิดปกติคือในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาผู้ตายไม่มีสีหน้ายิ้มแย้มปกติผู้ตายจะเป็นคนที่ยิ้มให้กับทุกคนไม่มีใครคาดคิดว่าผู้ตายจะก่อเหตุสลดดังกล่าวขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ